สวัสดีครับ ร้านบีพระเครื่อง myamulet.com ในวันนี้จะขอนำเสนอ พระพิมพ์ขุนแผน ปี 2497 ของท่านอาจารย์ชุมไชยคีรี และขุนพันธลักษณ์ราชเดช ได้จัดสร้างไว้ในพิธีที่วัดพระบรมธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปีพุทธศักราช 2497 นะครับ สำหรับพระพิมพ์ขุนแผนนี้ โดยเฉพาะ ในครั้งนี้จะกล่าวถึงพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระพิเศษที่สร้างเอาไว้ในชุด ผงบารมีพระบรมธาตุ 84,000 นะครับ แต่เป็นพระพิเศษที่ปลุกเสก ให้เน้นหนักไปในทางเมตตามหานิยม เลิกรบ ในพระพิมพ์ใหญ่จะมีกรอบพิมพ์เป็นรูปห้าเหลี่ยม องค์พระประทับปางสมาธิอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ลักษณะของซุ้มของพิมพ์ใหญ่นี้ จะไม่มีเสานะครับ จะเป็นซุ้มเส้นคู่ ตีกรอบรอบองค์พระนะครับ เว้าเข้ารูปองค์พระ และมีกนกใหญ่2ตัวอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตำแหน่งของกนกและขนาดของกนกจะไม่สมมาตรกันนะครับ จะมีใหญ่มีเล็ก แต่ตัวกนกนี้จะม้วนในลักษณะ เป็นวงเวียน เหมือนก้นหอยนะครับ จะมีระดับ มีมิติ ในพระแท้นะครับ จะมีจุดที่มีสูงมีต่ำนะครับ แต่ในพระเก๊ที่เราเห็นแล้วถอดพิมพ์มาอย่างนี้ กนกพวกนี้จะไม่มีมิตินะครับ จะได้แต่รูปทรงอย่างเดียว จะไม่มีความเหลื่อมล้ำสูงต่ำนะครับ รอบๆซุ้มด้านนอกจะมี กนกที่เรียกว่าใบระกานะครับ คือตัวกนกขนาดเล็ก รายรอบอยู่ตามซุ้มด้านนอกจนไปถึง ซุ้มด้านบนนะครับ ลักษณะของกนกใบระกา ในด้านฝั่งซ้ายมือพระหรือขวามือเรา ถ้าติดสวยๆนะครับ จะเห็นว่าม้วนเป็นเลข6อาราบิกนะครับ ตัวกนกนี้ก็จะมีมิติเช่นกัน มีจุดสูงต่ำนะครับ หางอยู่สูงแล้วหัวม้วนลงไปต่ำซุกอยู่ข้างล่างนะครับ ลักษณะองค์พระ ประทับนั่ง อยู่บนซุ้มนะครับ ฐานเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับตัวซุ้ม แล้วก็จะมีเส้น กรีด บางๆนะครับ ที่ฐานด้วย ลักษณะของการประสานมือของ พระพิมพ์ใหญ่นะครับ จะสอดนิ้ว ทั้งสองมือเข้าด้วยกันนะครับในองค์พระที่สวยจะเห็นเป็นขีดเลยว่าเหมือนกับเอานิ้วมืออุ้งมือประสานเข้าด้วยกันซึ่ง ต่างจากพระพิมพ์เล็กนะครับของพระพิมพ์เล็กจะเอา แค่นิ้วปลายนิ้วชี้นิ้วโป้งมาจดเข้าด้วยกันนะครับ วงแขนของพระพิมพ์ใหญ่จะเป็นลักษณะห้าเหลี่ยม กลับหัวนะครับ ไหล่ล่ำสัน อกนูน เต็มพอสมควรนะครับเอวกิ่ว พระเกศยาวเป็นปลีนะครับขึ้นไปจรด ซุ้มด้านบน พระกันแนบพระปรางนะครับ มีลักษณะโค้งแนบไปและยาวย้อยลงมาใกล้ ไหล่นะครับ จะเป็นลักษณะหูบายสี กรอบพระพักตร์จะมีเส้นลายพระศก แบ่งส่วนบนของ พระพักตร์ไว้นะครับ ปรากฏชายจีวรเป็นเส้นนูนต่ำ นะครับ ส่วนพระเพลา จะเห็นรายละเอียดความโค้งของเข่าแข้งและก็หลังพระบาทนะครับเป็นเส้นไม่ใช่เส้นขีดตรงนะครับจะมีรายละเอียด ช่วงพระเพลาพระบาทนะครับ ด้านขวา ของเราหรือว่าซ้ายพระจะปรากฏ เส้นสังคติย้อยลงมา จากใต้แขนด้วยนะครับ นี่ครับ ดูในพระองค์สวยๆที่กนกติดชัดนะครับลักษณะจะ กนกใบระกาจะเห็นเป็น ทรงเหมือนกับเลข6อาราบิกนะครับ เส้นซุ้มของพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่จะเป็นซุ้มเส้นคู่นะครับ สังเกตไม่มีการแบ่ง เป็นเสาตายตัวนักจะเป็นแต่เส้นบางๆเสมอกัน นะครับ เสมอกันทั้งองค์ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ก็คือ ตัวตัดกรอบด้านนอกนะครับจะใหญ่กว่าพิมพ์ของพระ ดังนั้นบางทีเราก็พบว่า จะมีพื้นที่ ส่วนเกินนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านล่าง นะครับไม่แน่นอน นะครับในพระแท้นะครับเนื่องจากว่า ลองนึกดูนะครับตัวตัดพิมพ์ ใหญ่กว่าพิมพ์พระ ก็จะเหลือปีกเกินไงครับเหลือปีกเกินทีนี้ว่าขึ้นอยู่กับผู้กดแล้วว่าจะกด กินไปทางไหนสูงต่ำซ้ายขวานะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในพระแท้จะไม่ตายตัวอย่างองค์นี้ถือว่ากดได้กลางนะครับแต่ว่า ปล่อยฐานไว้ ยาวนิดนึงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ ลองเทียบดูนะครับอันนี้ส่วนที่เกินมาจะเป็นปีกขวาบนของพระนะครับส่วนทางด้านซ้ายบนนี่จะค่อนข้าง ชิดกว่านะครับจะไม่สมมาตรกันแล้ว อันนี้เป็นลักษณะ ตามธรรมชาตินะครับของพระที่กดทำด้วยมือทีละองค์ทีละองค์นะครับอาจจะมี ไม่ตรงบ้างเบี้ยวบ้างนะครับ นี่ครับในส่วนขององค์พระขององค์นี้ค่อนข้างจะงามเลยเห็นพระเกศยาวนะครับมีมาลัยครอบมี เส้นลายพระศกนะครับแล้วก็เห็นหูลักษณะของหูบายศรี เห็นเส้นจีวร นะครับสังฆติ ชัด เห็นมือประสานกัน นะครับเห็นนิ้วมือประสานกันเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นกรีดที่ใต้ฐาน นี่ครับกระหนกค่อนข้างจะติดสวยนะครับ จะซ้อนเป็นมิติแบบนี้ ตัวตัดกรอบนอกนะครับกินข้าง นะครับเป็นลักษณะตามธรรมชาตินะครับกินซ้ายบ้างขวาบ้าง นี่ก็เหลือพื้นที่ข้างใต้เยอะนะครับ องค์นี้กระหนกก็สวยนะครับ จะเห็นมี หัวเป็นปุ่มเม็ดเลยนะครับ นี่ครับกระหนกตัวใหญ่จะมีมิตินะครับจะซ้อนกัน เป็นเหมือนก้นหอยนะครับมีสูงมีต่ำ จุดกึ่งกลางจะสูงนะครับ ลักษณะของกระหนกใหญ่จะ ทวนกันกับกระหนกเล็กนะครับ นี่ครับเป็นเลข6ชัดเลยนะครับ องค์นี้เส้นซุ้มไม่มีล้มเลยนะครับ เป็นเส้นคู่ค่อนข้างจะชัด มาดูลักษณะด้านหลังนะครับด้านหลังของพระขุนแผน ในแบบมาตรฐานจะมีการประทับยันด้วยยันนี้ชื่อว่ายันนะเข้าหาซึ่งเป็นยันที่มีผลทางผูกจิตผูกใจ นะครับ มีผลทางเมตตามหานิยม ลักษณะของยัน จะเป็นทรงกลมแป้นนะครับคล้ายๆลูกแอปเปิลจะไม่ถึงกับกลมดิกนัก และยันหน้าเข้าหาของปี 2497 จะมีร่อง ยันที่กดลงไปค่อนข้างจะลึกและก็กว้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยันที่ถูกกดประทับอย่างตื้นๆ ก็มีเช่นกันขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของผู้กดนะครับหรือ นอกจากว่าจะมียันเดียวแล้วยังสามารถมีได้หลายๆยันหลายๆโค้ดหรือการนำเอายันหรือโค้ดของพระพิมพ์อื่นๆมากดประทับ ก็มีเช่นกันนะครับ แล้วก็มีลักษณะหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือกรอบของยันนะเข้าหานี้ไม่ได้เป็นทรงกลมแต่จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อย่างเช่นว่าพระองค์นี้กดค่อนข้างจะลึกนิดนึงก็อาจจะติด กรอบสี่เหลี่ยมที่ว่านี้ซึ่งเป็น ตัวฐานยึด ตัวโค้ดนั่นเองนะครับถ้ากดลึกลงไปก็จะเห็นร่องรอยสี่เหลี่ยมของด้ามจับหรือตัวยึดโค้ดนั่นประทับลงไปในเนื้อก็มีนะครับในบางครั้งบางคราว อาจจะมีหลุม2หลุม3หลุมนะครับ อยู่รอบๆโค้ดด้วยนั่นก็ มาจากการที่ว่าผู้กดนั้นเอานิ้วมือนะครับจับโค้ดต่ำนะครับแล้วก็จิ้มลงไป ก็ทำให้อาจจะเกิดร่องตื้นๆที่มีลายนิ้วมืออยู่ด้านในได้นะครับเอามาดูโค้ดอันนี้ จะตื้นกว่านะครับจะไม่ปรากฏรอยสี่เหลี่ยมรอบๆแล้ว นะครับ บนลักษณะบนพื้นผิวด้านหลังของพระขุนแผนนะครับ หรือพระผงบารมีพระบรมธาตุพิมพ์อื่นๆก็คือ พอเวลา พื้นเรียบๆอย่างเงี้ย อาจจะปรากฏ พบว่ามีผื่น ผุดขึ้นมานะครับนอกจากรอยปาดรอยนิ้วมือแล้ว พอเวลาเผาพระเนี่ยแร่ธาตุบางอย่างใน เนื้อพระนะครับที่มีจุดหลอมเหลวต่ำนะครับอาจจะ มีการละลายทำให้เดือดเป็นเม็ดเป็นฟองขึ้นมานะครับลักษณะคล้ายๆผื่นพระก็เป็นเอกลักษณ์ นี่ครับยันนะเข้าหาขององค์นี้กดได้ส่วน ลึกพอสมควรนะครับจะเห็นว่า ร่องรอบๆ ตัวยันนี้จะเรียบนะครับเพราะว่าตัวโค้ดเนี่ย ทำมาไว้เรียบส่วนมากพระเก๊เนี่ยถ้าตัวที่ถอดได้เหมือนที่สุดนะครับด้านใน ของร่องพวกนี้ก็จะไม่มีความเรียบและสังเกตว่าจะมีมิตินะครับร่องด้านนอกจะลึกกว่าตัวยันด้านใน นะครับแล้วก็ตามแก้มยันด้านข้างนี้จะมีการเทลาดเอียง นะครับไม่ใช่เป็น ตรงเสมอกันทื่อๆทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็กดตื้นนะครับกดเริ่มจะตื้นแล้วจะเห็นว่าร่องยันนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็เนื้อรอบๆองค์พระจะเป็นผื่น จะเป็นผดนะครับมาดูกรอบข้างนะครับพระผงบารมีพระ Baromathat ในหลายๆพิมพ์ส่วนมากนะครับถ้าไม่ได้ถอดพิมพ์มาจากพระกรุ นะครับจะมีตัวตัดด้วย ตัวตัดนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นลวด สำหรับตัดคัตเตอร์ตัดคุกกี้นะครับที่เขาเรียกคุกกี้คัตเตอร์ นะครับทำให้ขอบด้านข้างค่อนข้างจะตั้งตรงเป็นสันนะครับนอกเสียจากว่าพอเวลา ตัดเรียบร้อยแล้วมือไปจับเข้าอย่างองค์นี้ ก็มีลายมือปรากฏนะครับแต่ส่วนมากขอบจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับเรียบร้อยขอบจะตรงเรียบร้อยตั้งเป็นสันนะครับ90 องศา และตัวกรอบจะกว้างกว่าองค์พระนะครับแล้วก็จะมีอิสระก็คือว่ากินซ้ายกินขวากินบนกินล่างได้นะครับ นี่ครับแต่ก็เป็นลักษณะ ที่สามารถจะชี้ขาดได้นะครับในกรณีถ้าว่าเราเจอพระพิมพ์แปลกๆหรือว่าพิมพ์ที่คล้ายๆกันแต่ว่าขอบตัดมีรอยครูดรอย ต่างๆที่มันไม่เรียบร้อยเหมือนกับพระปี97นะครับก็สันนิษฐานว่าเป็นพระพิธีอื่นนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ส่วนมากแล้วถ้าไม่ไปโดนจับ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ยังเปียกอยู่นะครับขอบจะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ดังที่กล่าวมานะครับ นี่ครับลักษณะของพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่